สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับจะมาสอนเทคนิควิธีการปลูกต้นไม้ในช่วงหน้าฝนนะครับแบบให้มันแบบโตไวโตเร็วแบบที่เราต้องการเลยนะ ขึ้นนะครับเพราะว่าดินตรงนี้มันมันแข็งมากเลยนะครับก็ ก็มีคลิปก่อนหน้านี้ที่สอนมาแล้วนะครับก็คือ พอเราจะปลูกต้นไม้นะครับเราก็ทำการ เปิดนะครับเปิดตะไคร้ขึ้นมานะครับเปิดใบตะไคร้ขึ้นมา ครับจากเดิมที่แบบดินมันแข็งๆนะครับ มันจะแบบนุ่มเลยนะ มันจะนุ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยคือซึ่ง ถ้าปลูกต้นไม้ ดินที่มันแข็งๆก็จะใช้วิธีนี้เลย นะครับ มันจะนุ่มหมดเลยนะครับเนี่ย ตอนต่อไปนะครับเราก็ผสม อันนี้เป็นปุ๋ยหมักใบตะไคร้นะครับก็คือหมักไว้เป็นปีแล้วนะ ก็โรยเข้าไปประมาณ สองกำมือนะครับอันนี้ก็อีกสองกำมือนะก็ใส่แค่นี้จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ ต้นไม้ที่จะปลูกวันนี้นะครับก็เป็น นี่เขาเรียกต้นลำจีนะครับ นี่เลยนะ ซึ่งวิธีการก็คือ แกะถุงเลย นะครับ แกะถุงดิน เสร็จแล้วก็ ปังลงไปนะครับ วางให้ตรงๆ แค่นี้เลย จากนั้นก็ใช้ จอบกบนะครับ กบเลย นะครับกบเลย กบดินเลยนะครับ อ่ะกบเสร็จแล้วนะครับ อย่างนั้นเราก็ทำ ทำเป็นร่องเป็นคันนะครับ นี่ นี่เลย หลังจากนั้นคือมาดูส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยคือการใส่ปุ๋ยนะครับเน้นแบบปุ๋ยหมักเยอะๆเลยนะครับ ซึ่งครูก็จะใส่ ปุ๋ยหมักตะไคร้ นะครับโรยไปเลยโรยห่างๆนะครับ ให้ห่างจากโคนต้นเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเซนนะครับประมาณนี้เลยแต่ใส่เยอะๆได้นะครับ เสร็จ นี่เลย อ่ะ แบบนี้ก็ ก็ได้นะครับ อ่าวันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ปลูกต้นไม้นะก็จะเน้นแบบ เอ่อใส่ปุ๋ยรอบด้านข้างเนี่ยเยอะๆนะครับจากนั้นก็ช่วงหน้าฝนก็ยังไม่ต้องคุมนะครับก็คือเปิดแบบนี้เลยแล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำไปที่โคนต้นนะครับแล้วก็เปิดให้มันแบบ เน้นรดน้ำแล้วก็เปิดให้มันแบบแฉะๆนะครับเพราะว่าเราปลูกใหม่ครั้งแรกนะจะเน้นให้มันแบบ แฉะให้เปียกเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับครั้งแรกแล้ว พอหลังจากนั้นก็รดเว้นไว้อีกประมาณสองวันรดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดนะครับก็คือเว้นต่อไปเลยนะครับสรุปนะครับเคล็ดลับ สำคัญที่สุดเลยก็คือหนึ่งเรื่องการใส่ปุ๋ยที่อยู่บริเวณรอบข้าง อ่าด้านล่างก็คือโรยรองรองปุ๋ยนิดเดียวนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลักๆเลยคือเน้นใส่ด้านข้างเนี่ยให้มันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปดูนะครับต้นที่ ปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้คือขนุนนะครับหลังจากที่ ปลูกไว้ประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับอันนี้คือขนุนแดงอินเดียนะครับ ขนุนตอนแรกที่ปลูกไว้ก็คือต้นมันจะสูงประมาณขนาดนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือส่วนที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยคือตั้งแต่เนี้ยขึ้นมานะครับคือส่วนที่แตกขึ้นมาใหม่เลยนะครับปลูกแค่นี้เองใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับคือแตก สูงขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยนะครับก็ถือว่า เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งใช้วิธีการเดียวกันเลยก็คือปลูกแล้วก็ โรยปุ๋ยบริเวณนี้เยอะๆหนาๆเลยนะครับเดี๋ยวรอบเนี้ย ก็โรยทุกประมาณ เอ่อยี่สิบวันนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็มาโรยเพิ่มนะครับโรยเพิ่มอีกแล้วก็โรยเพิ่มอีกนะครับยิ่งปุ๋ยเยอะแล้วก็มีน้ำนะครับน้ำก็ใช้ระบบน้ำตัวเดียวกัน นะครับมันก็จะโตไวเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับลอง นำเทคนิคนี้ไปปลูกไปปลูกต้นไม้ในช่วงหน้าฝนกันดูนะครับโอเคครูมนตรีก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ครูด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ